มาแล้วรุ่นหัวตัดเพิ่นนะแม่น้องไฟว่าโอ้ยไปแม่มาปุ้ยไปหับเสี่ยวเอาไว้แม่น้องไฟสิอันโอ้
ไว้ไว้พักหวานเนี่ยเออ
ของฝาก
เขาเป็นหมากอย่างเลยหมกม่วงป้าติ
ลงไป
ไป
ตาบ่ได้ดิ ลงไปแล้ว
ชั่วชั่วชั่วอืดอาทิตย์
อืม
สารคาม
โอ้ย
อืมพลังข้ามเนาะ
อุตส่าห์ว่าติดตัวเดียวอุตส่าห์ว่าติดตัวขายดาซ้ำ
แม่นอนอยู่ว่ะ
จ้าแม่น้องวันศิลป์อิสานบ้านดงน้อยจ้า
สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้ะ
สวัสดีครับ
เตรียมเครื่องให้บ้าวปุ๋ย
ว่าปุ๋ยจุผาครับพี่น้องอิสานบ้านดงน้อยครับ มามาให้เมนูเด็ดๆครับพี่น้องฝากพี่ตอนน้องครับมื้อนี้
ได้หลายก็โม่จ้ะ
และอันหลายอย่าง
คั่วแนวแซ่บ
หัวน้าแซ่บ
คั่วแนวแซ่บใส่ ผักอีตูไทย
สูไทย
กับต้มปลาไหล
ต้มปลาไหลใส่หม้อครับ
มื้อนี้พิเศษจ้ะ
นี่
อันพอเสี่ยวสิมายามพะนะพอเสี่ยวรถตู้พอเสี่ยวว่าพอเสี่ยวอาทิตย์เตะพุ่ย
โอ้ บ้าวปุ๋ยมี
อาทิตย์ตุลา
บ้าวปุ๋ยมีเสี่ยวอันรถตู้พาไปเที่ยวแน่เด้อ
รถตู้
โอ้ยขอยบ่เป็นเจ้าของครับเจ้าของคนพูดแล้ว
ไปเชียงคานเลยเด้อ
แม่น พุ่นละทางพี่ละทาง
ซุ้มบ้านนาสมบูรณ์
แม่นครับ
จ้าแม่นางไงจ้า
รถตู้
เป็ดตัวใหญ่ค่ะ
ซุ้มบ้านนาสมบูรณ์รถตู้
เครือข่าย เครือข่ายพี่นิโก้พุ่นละพี่น้องครับรถตู้ทางพุ่นละ
แม่นทางสกลนครจ้าพี่น้อง
ทางสกลนครครับพี่น้อง
พี่แข่งเฮา
เอาสิมา
พริกแห้งสิ
ขึ้นมาพุ่นละ
มาใกล้ๆนี่เราก็เลย
มาแว่
อยากมายาม
เพิ่นมาจอดแล้วเพิ่นเลยมายาม
มาจอ เดี๋ยวก็มาหอดจ้ะ
ดีแล้วล่ะพี่น้องคิดฮอดคิดถึงกัน
ว่าหอดพ้นท้องตะโดนเหรอ
แม่นอยู่
มาไกลก็คิดฮอดกันก็ดีใจละ
ดีแล้วดีแล้ว ก็เลยหาแนวแซ่บไปถ่า
หาแนวเสียบไปถ่า
แมนเอาต้มปลาไหลกับคั่วแนวแซ่บแล้วมื้อนี้ ใส่ผักสไลด์
อิหยังผักสลัด
ผักสไลด์พระทางเข้าเจ้าเอิ้น
เอิ้นถ้าผู้มัน ถ้าผู้เอิ้นพักสไลด์
ผักสไลด์
ขัวใส่หยัง ตำเครื่องไปถาบ้าวปุ๋ยจ้ะ
เอาเด็ดๆเลยเสี่ยวบ้าปุ๋ยเพิ่นว่า
แม่น้องแม่น้อง
แม่นบ่
เพราะว่า
ไผว่า เที่ยวมีรถตู้พาไปเที่ยวนั่นเด้อพะนะ
มีเสี่ยวรถตู้จังซี่ล่ะ
เออ
ต้องอั่นดูแลอย่างดีจักหน่อยที่เพิ่นพาไปอั่น
เที่ยว
เที่ยวติ
ไปถามเจ้าของเพิ่นผู้เลี้ยวข่อยบ่เป็นเจ้าของรถตู้เนาะ อืม เดี๋ยวสิถามให้ดอก
พาไปแหน่เด้อติ
พาไปก็สิพาไปฮอดร้อยเอ็ดซั่นตัวมื้อนี้
ร้อยเอ็ดนี่บ่ยากขี่มอไซค์ไปก็ได้
อ้าว ข้อยก็ขี่ยากอยู่เดะละเอ็ดก็ได้ ไปบ่ฮอดปานใดเดะข้อย แต่ได้ไปแต่บ้านเสียโกกพู้นเด้ มอเตอร์ไซค์ก็ได้พี่น้อง
กล้าไปบ้านจะโกก
ไปเที่ยวเซเว่นบ้านเสียโกกพู้นแหล้ว
ใครแน่ว่าบ้านเสือโกกมีเซเว่นเนาะ จักหน่อยก็สิมีโลตัสขึ้นโอ้ยบ่ได้ไปไกลดอกคัน
จักเป็นสิไปแต่อั่นหากินอย่างเดียวต่อครับ โอ้
ยังมีรถนี่จะไปหากิน
เออ หากินน้ำเซเว่นโลตัสต่อครับ
พี่น้อง
อู้เดี๋ยวบอกหลายเลยวะ
ได้หลายละพี่น้องมาหลายสิได้กินอิ่ม
อืม โตละ
นี่ครับพี่น้องวัยรุ่นกำลังหาวัตถุดิบ
เตรียมการ
คาครับคา
แม่นอยู่วัตถุดิบแล้วเพิ่นบ่ทันได้สุก
อืมมันดิบๆอยู่
อืม
คามาแต่คืองามแท้ขาวจุยบุยแท้
เฮ้ย ข้าอยู่ข้างสวนมีตู้ตัวนี้
บ่
ข้าอ่อน
ก็มา
ขาวจั่วแต่ว่าพี่น้องเอ้ยพวกนี้คาไหม
ข้าอ่อนอ่อน
เกษตรเพิ่นจังได๋ก็ให้ตาเกษตรว่าน้อยใหญ่ติ
คาเกษตร
อยู่แถวพุ่นล่ะจตุพุ่นล่ะเกษตร
เกษตร
สิได้ไปนำไปเอาเกษตร
แม่น
เกษตรนี่เนื้ออ่อนกินได้หมดเนื้อแก่กินได้แต่ใน
ฮึกินเปียกบ่ได้
แม่นกินเปียกว่าได้ครับ
โอ้ลืม
เออ อืมโอ้จะจะว่าได้บอกสวัสดีเนาะซุมื้อนี้เนาะอืม
ดีพี่น้อง ว่าเป็นหยังดอก
บ่เป็นหยังดอกเอ้า
เบิ่ง
อ่า
โอ้ย
อ้วน
ปลาของแท้ใช่ปะ
ฮึของผู้ใดล่ะที่เนี่ย
ของข่อย
บ่นของผู้ใหญ่รุ่นเด้อ
ครับพี่น้องครับ
จ้าหวัดดีจ้า อันนั่งเฝ้าใกล้ๆนี่บ่เป็นหยังได้บ่ปุ๋ย
คุ้มไฟเถอะ
อันคุ้มไฟกับแม่นแต่ว่าเตานี่มันบ่พอดีเดี๋ยวมันสิขวมเดี๋ยวสิได้ฟ้อน
โอ้ หม้อหนึ่งมันอันน้อยก็เตาเตาไง
แม่นแม่นคันมันขวมนี่เฮาสิได้ฟ้อนสามรอบเด้
ป๊า ด กะทิผู้หนึ่งตัวฟอน ผู้เบิ่งบ่ได้ฟอนเด้สุกไปแล้วมีตู้ขึ้นเม็ดเขาซ้ำนอนตายแต่คืองามหมดแต่
บ่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เขาซื้อคือเขาเจ้าของ
เขาอั่นพอเย็นรุ่นว่านนี่ล่ะ
บ่โทษเขาเจ้าของ
แม่น
แหม สิว่างามคือเจ้าของกับเลยบ่วางซั่น
<laughs> งามคือพญรุ่นจ้ะ
เออเนี่ยเอาอืม
<laughs> เราสิได้ดีใจ
เบ้
ที่เราสิได้ได้กินอีกพี่รุ่น
อ ฮะสิได้เฮ็ดบ่สิได้กินบ่มื้อนี้ที่สิได้ฟ้อนอ้อมเตาเด้พี่น้องครับ
เออ นี่ล่ะเฝ้านี่ล่ะย่านมัน
เตาลั่นปัดๆอยู่
ย่านมันล่ม ทางนี้ก็ใกล้สิไปแล้ว
สิเอาลวดมัดไว้อยู่
ลวดมัดไว้
เอาลวดขาดมื้อใดมื้อนั้นล่ะพี่น้องครับ อ่ะรอสักครู่รอสักครู่ครับเดี๋ยวทีมงานรถตู้มาฮอดมาถึงครับสุมมานาสมบูรณ์ไปน้องทางสกลนครทีมงานพี่นิโคพุ่นล่ะพี่น้องครับ
หนึ่งหนึ่งเขาฮ้อนๆเนี่ยเพิ่นกินกับต้มปลาไหลหม้อไฟเนาะ
ไว้เสียบคักปานนั้นล่ะแม่ตู้
คักเป็นหยังเด้
ฮะจักหน่อยแม่ตู้ใส่เล่นบ่นี่
แม่นเดี๋ยวก็สิใจ ไปลงไปหาหมู่พุ่นละใจเดี๋ยวจักหน่อยกัน
อืมไป จัดพี่หลอกอยู่ผู้เดียว
ข่าตะไคร้หอมแดง
ไปครับ
มะขามเปียกลงไปจ้ะ
เอา อ่ะสิให้ไผก็จังให้พี่น้องครับอืม ลงไปครับปลาไหลอืม
ปลาไหลลง
เพื่อ
ไหลลงไป
สิให้ไผก็หาเงินหาคำไปรวดเฮ็ดเฮียนหลังใหญ่ๆก็ได้มาย้อนน้ำเนี่ย มาพี่น้องครับ
มาขำมาคูน มาปรุงเลยเด้อพี่น้อง ใส่เกลือลงไป ผงชูรส วันนี้เราต้มแบบว่า น้ำใสบ่อยพี่ หม้อไฟ
ต้มปลา
ต้มส้มธรรมดา
ต้มปลาไหลน้ำใสก็มีติ พี่น้อง <laughs> ต้มยำน้ำใสติ
แม่น บ่บ่ใส่พริกแกงแหม
อืม
บ่ใส่พริกเผาแหม
อืม
ต้มธรรมดาต้ม ต้มน้ำใส
ต้มน้ำใส เอาปุ๋ยเฮ็ดอีกเตาหนึ่งเฮ็ดคนละเตาพี่น้อง มื้อนี้ต้องเป็นเชฟเพราะว่าเสี่ยวเพิ่นสิมา
ห้าเทียเซียวอั่นหิวข้าว
อืม เสี่ยวเพิ่นสิมาต้อง
มาหอดเลยสิ พุ่มกินข้าวลวด
อืม มาฮอดก็สิได้กินเลย ข้าวคนหนึ่งไว้ทาแล้ว
แดก แดกพอน้อย น้อย
เอามาแซ่บๆพวกนั้นเด้อ
เออ
พี่น้องครับขวดน้ำแซ่บครับบุนี่
โอ้ย
พี่อ่ะ
อืม
ไก่ขยะ
แม่น้องไข่ตำไปถาครับ
อืม
ตะไคร้ครับพี่น้องตำดีๆใส่หัวหอมแดง ใส่พริกแห้งใส่ตะไคร้พร้อมพี่น้องครับเน้นๆเลยพุ่น
ต้องเน้นๆเลยมื้อนี้ อืม
โอ้
เสี่ยวหมักพริกยากบ่เลย
อืม มา
บ่มากันล้างน้ำออกเฮ็ดไม่ก็ได้ดอก
สายจวดตัวนั้น <laughs>
ว่า
เฮ็ดสีสีแน่เที่ยวจังคือหัวโดน
เออ
เฮ้
โอ้ยกินฮอดเสี่ยวเด้ กินว่า
อย่าเฮ็ดซ้ำมันเที่ยวเผาปุ๋ยเฮ็ดสู้ผมกินได้อครับเป็นจังซี่โอ้ยสีคักว่าติ
ตัวล้างออกก็เฮ็ดไม่ติ
นี่แหละกินฮอดกันโดน
ลากสองน้ำก็ยังบ่ทันเจอจืดว่าสิว่าเด้
กินบ่
มันจึงขึ้นฮอดกันโดนคือเพิ่นว่านั่นล่ะ
กินบ่ได้ก็บ่ลืมกัน
ปลาแดกพอน้อยครับนี่
อืม
ปลาแดกลงไปพี่น้องเลย อ่ะ มื้อนี้ที่ครัวใส่ผักสไลด์ครับ
อิหยังมาปุ๋ย
ทางสกลนครเบิ่นว่าผักสไลด์ ผักใส่
โอ้ วางซั่นติ
หวานสั่นนะ
อืม ผักสไลด์
นะ ปุริใส่กันมันพี่น้องครับ
อืม
ยินยินพี่นิโคว่าผักสไลด์ตอนนั้นก็เรียกว่าสไลด์น้ำเปรี้ยว
อืม <laughs> ก็เลยสไลด์น้ำเลือดติ
แม่น
อืม
ไปมานี่
ไปนี่ป้าปุ๋ย ขัวใส่เตาไปนี่
แม่นแต่ก็เป็นสั่นละ
<laughs> ขัวใส่นี่มันสิบ่สุกเป็นนะ
แม่น
ไปเฮาไปนี่ โอ้ยกระทะบักใหญ่พี่น้อง
กระทะอยู่นี่นะพี่น้องนี่บ่ได้ไปยืมอยู่วัดครับ
<laughs> ว่าได้ยืมวัดแล้วก็เลยนี่
แม่น
ประตูเรามีแล้ว อืม
ขัวผลขัวเขาทิพย์ได้ต้น นะขัวมันแห้งครับมันขึ้นปากหมอบลงควนกระบากกระต้าลงควน
อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อ มาแล้วพอดพี่น้องโอ้ยมาปุ๋ยเห็ดประทันแล้วอยู่ที่ไหนของแม่มันสิแล้วไปเห็น
คือกินขัวหนู ส่วนพี่น้องครับ
เร่ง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 ฟาด
ส่วน
อ้วนอ่ะมือพอดีแล้วมาหอดแล้วมาปรุงแล้วมาซิมเบิ่ง
สูตรเด็ดพี่น้องครับ อืม
อืม มาแล้ว รุ่นหัวตัดเพิ่นนะแม่น้องไผว่า
อืม
โอ้ย
ข่อยยินแต่ว่าหัวตัด
จักน้ำเพิ่นอยู่ตัวไหนนะ
นี่แนวนี่ ไปเบิ่งทางได้บ่นี่
<laughs>
ได้อยู่ดอก
ได้ยินแต่เบาแอผ้าว่าหัวตัดหัวตัด
อืม
เนาะ
ได้ขี่รถหัวตัด
กันว่าขั้นไม่กันเลยว่าหัวตัดใช่ไหม
ไปขอขี่น้ำเพิ่นเบิ่งจักบาทแหน่เด้อคันพู้นน่ะ
ไปไปเจ้า
มันสิอวยอั่น มาเข้าได้บ่เฮียนก็เป็นจั่งซั้นพี่น้อง
บ่น้อ
เพิ่นสิถอยก่อนยังสิแล่นเข้ามา
โอ้พู้นมาได้อยู่
เขามาหมอบยังไกลแต่คือไปถามเพิ่นมันแล้วซะ
เอามอไซ
<laughs> ไปแม่
ไปถามกับ
ค์ไป
ว่าปุ้ยไปหับเสี่ยวเอาไว้แม่น้องไผสิอั่น
นี่ล่ะ มา
นั่น
ไปไปหาเจียว
ไปเร็วๆ
เดี๋ยวคนจอดเกิน
<laughs>
โอ้ตื่นเต้นว่าขอยิงตัวนี้ตาย
มื้อนี้ตื่นเต้นเลย
เออท่านได้จอดอยู่
เสี่ยวสิมา <laughs> โอ้ผู้เสี่ยวอีหลีเขาซื่อๆอยู่ติ ว่าน่ะ ไปไปไปเศร้าเศร้า
ไปไปไปหาเจียวสิกลัวไปทา
ไปหับกัน
ไปหับ
เดี๋ยวคนจอดรถเกิน
ไปหับไปหับ
คือสิมันคัก
โอ้ย
ของแท้
บอกว่าไปผู้แม่บ้าปุ้ย
มันเด้มันคักเด้
มันใครอีหลี
สองตัวสองตัวโลเลย
เอามาแต่ผู้เจ็บพุ่นติได้น่ะคือผู้เจ็บพุ่นนะพี่น้อง
ไปไป
ไปไปหับก็ได้ปะ
ก็ไปขอเราไปเที่ยวบัดนี้
เออ
ไปแม่ไปเที่ยวไปขอเรา
มาแต่แม่
ว่าเราสิจอดหัน
เสี่ยวอ่ะ ฮะ มาสิจอดหัน
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
เว้ย
<laughs> เสี่ยวบอกให้เสี่ยวมาหับเลย
มาเลยวะ
เอ้
เอาขอเจ้าบาทเนี่ยขอเจ้าบาทเนี่ย
ยเอากอดกันเนี่ย กอดกันเนี่ยเออ
ไม่ยังน่ะ
ที่เดียวได้เลย
ไหน
ไปไป
ก็ต้มปลาไหล
คนแล้วเสี่ยวเฮ็ดไปถ่า
ถ้าพูดเทียบอะไรหมอไฟ
โอ้
นี่
ไปไปทำกันยังบ่เนี่ยเราเฮ็ดอ่ะ
ไปไปใส่
ไปงานบวชอ่ะ
โอ้ยกินเขาเกินยังเบากัน
ไปตัว
ไปตัวสิ
เสี่ยวเอิ้นก็ต้องไปตัว
เดี๋ยวส่วนไป
อืมเสี่ยวเอิ้นก็ต้องไปตัว ไปน้ำกันพุ่นแล้ว
ปาน
โอ้ยขัวหนู
แนวแซ่บมันคักว่ะ
อ๋อ กระทะใหญ่ๆเนาะ
พูน
พุ่นแล้ว นี่ ตักเป็นหยังเด้เนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มาพ่อขัวหนูด้วยนี่
โอ้
กำลังขัวหนูอยู่
ที่เด็ดครับที่เด็ด
ที่เด็ดขัวหนู
มันมันเลยถ้างานที่เป็น ต้มปลาไหลหม้อไฟครับ
ปะโทพอดีกัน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 บ่อยพอดีโอ้ยเบียนเขากล้องเลยยี่บ่นี่
เออ
บ่เป็นหยัง
บ่ไปยัง
เพื่อน
เออน่ะ
ผักหวานก็มีผักหวาน
โอ้
โอ้ยไม่ผักหวานนี่
ของฝากครับ
ของ
เออ
เอาเป็นหมากอย่างไรบกมงป้าติ
ฝาก
โอ้ยไม่ผักหวานนี่นะครับ
เม็ดเม็ดผักหวานนี่นี่
เม็ดผักหวานเพิ่นว่า
หมากผักหวาน
ไอ้
หวานนี่น่ะหนึ่งใส่ปลาใส่ไปนั่นนะครับ
เพิ่นว่าร้อยต้นสิมีอยู่ต้นเดียว
ของแซ่บ
อืมเนี่ย
นั่น
มันบ่ค่อยมีเนี่ย
วางสั่นติ
โอ้วางซั่นติ
แม่เพิ่นว่าร้อยต้นสิมีอยู่ต้นเดียว
ต้มใส่กระดูกหมูกระแซ่บ
หนึ่งใส่ปลาแกงเท่านั้น
ไปยังหมู่นั่น
มันหายากไหม
ไหมเด้อ
อ
หนึ่งใส่ปืลาแกงใส่หน่อไม้
ม
ครับ
ที่ที่แรกว่ามันเอาบักนาวน้อยมาฝากกัน
แม่น
มัน
อืม
มันข้างในมันสิมันมันจังหมักกล้วยล่ะกัดปุ๊บมันมันเลยมัน
มันกินดิบได้บ่จ้ะนี่
กินดิบได้บ่
กินดิบได้ป่ะเนี่ย
กินดิบได้บ่
กินดิบบ่ได้แล้วกินดิบก็ยึงเลยนะครับ
โอ้ติ
ต้องต้ม
<laughs> ต้องต้มก่อนติ
ต้มคือบักกัน นี่เอาติ
อัน
เผาเลยเว้ย
คือบ่เคยมีแล้วบ่เคยกินนั่นแล้ว
บ่เคยกินเนาะเฮือ
อืม ของที่ของที่ว่ากินดิบได้แล้วมีมีผลต่อสุขภาพว่าแม่นแม่ตอและแม่เตียนนะครับเด้ออันนี้กินได้ดี
โอ้
เงี้ยเท่าก็ให้หนึ่งมากอย่างนี้ตัวนี้
บ่แล้ว อันนั้นเห็นบ่ห้อยห้อยจับขาตัวลากไว้ห้อยเห็นอยู่นั่น
อืมคุณมั่งจังได นี่แล้ว
ว่าเขาจะนอนหัวทุกคนนี้
เดือนพฤษภานี่ก็มาอีกตัว
อันนี้เงี้ยได้ดิ
เฮียนหน่อย
เออ
พี่น้องเอ้ย แนวแซ่บ
มันตัดเชือดเชือดไป
อยากคักเป็นหยังเดี๋ยว
เดี๋ยวขออีกจังหน่อย
จังน้อย
พวกมัน
จะเสียบผัก
หนังว่าเป็นหมูพี่น้องครับหมูตุยูตียีอยู่
อืม หอมผักหอมแหน่เนาะ
สุดยอด
พี่น้องผู้ถือถ้วยทากระทัว ถ้าเติมน้ำให้ อุตส่าห์มาให้
เติมน้ำได้ก็เติม
มาบังคับก่อยตี
ที่หายใจที่นี่
บังคับก่อยคักเด็ดตี
จ้ะสักครู่กันพี่น้องครับ ร้านเลยพี่น้อง
เวลาเราระบาปุ๋ยถึง ลงไป พี่น้องเอ้ย ในบ้าปุ๋ย
พักสไลด์ครับ
เอาตัวไหลลงไป
ลงไป อันนี้พระอีตูไทยครับลงไป
อืม
โอ้โห
คักเป็นหยังแล้ว
คักขนาดเลยพี่น้องครับ
เสียบคักขนาด
สูตรเด็ดว่า ต้นหอม นี่ว่าพี่รุ่น
นี่ก็มาเลย
อ่า
ถ้าไม่ได้ดิ
อืม
มันลงไปแล้ว ดวนดวนๆเลย
อืมสุดยอดเลยพี่น้อง
อืม จะแซ่บคัก
ขมลำเลย เสียดาย
จะแซ่บก็จะให้ในบ้าปุ๋ย โอ้ มาเด้อมาเด้อผักหอม น้องจะแซ่บครับ มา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  เปียกลงไปเลย
เชฟกระทะเหล็กอีนี้ตัวนี้
มันไม่กระทะประเทศที่ใหม่แล้วไป
ห่างไว้ครับ กระทะเหล็ก
ของแท้เลยเนี่ยเชฟของกระทะแท้อ๋อ
เทียบ
ไป
บ้านบ้านเฮากระทะบุ่มวะสวัสดี
จะแซ่บครับ ฝีมือบ้าปุ๋ย
ซิมเด้อบ่เนี่ยครับ
ทาเซี่ยวเพิ่นว่ะ
โอ้ยตัวนี้ไปได้ก็บ่กินเลย
เออ
เที่ยว
ยานเซี่ยวบ่ได้กินเพิ่นนะเอ้ยเซี่ยวหักเซี่ยวแป้ง
เป่าเลยล่ะสิฮ้อนเด้อถามเนี่ยไปซื้อเสืออยู่ไสมันก็เข้ากับหน้าตาเท่าวะ
โอ้
หมูเด้งหมูเด้ง
อันนี้อันนี้บ่
แม่น
ซื้อได้มาจากกรุงเทพอืม
เอาให้นี่ซิมก่อน
มันมีที่มาอยู่ดิ
บ่เนาะบ่ได้เนาะ
เออ
ฮ้อนเด้อ
บ่เป่าบ่ได้บ่
ห้อยเป่าตัว
ที่มันฮ้อนติ
อืม
ขาดยัง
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 บอกมาเลยจะคือโดน
กินตัวเต็เนาะนี่
เอาเหยียบว่า
วางเลย
เหยียบว่ามันมั่นใจ
ชิมยังไง
เอา
เอาหมด
เอา มันมั่นใจ สดน้ำน้ำ
บ่ได้เลยพ่อ
เอากล้องเขาพร้อมบ่
ขาดปลาแดกวะวะ
คืออยู่ดิ
ปลาแดกกับแปมา ก็บอกเลย
แดกน้อยบ่
อืมแปลงน้อยเลย
ไปปลาแดกมาบัดนี้
ถ้าก็วางสั่นล่ะปอหนูในง่ำเนี่ย
บ่ได้กินง่ายๆแล้วพุ่น จะแซ่บครับน้องเอ้ยนี่ พ่อปรุงเลยดิ
หมูใหญ่ขนาดนี้
อืม
คักเลย
เยี่ยมคุณหรอปะผมจะ
เอาไว้เย็นไปเลย
นั่งสบายใจ
ไปเลยหรอปะเนี่ย
ทางนี้ต้มปลาไหลก็คักคือกัน น้องนี่ก็เมนูเด็ดๆเต็มเลย น้องไปไปดูไทย
เสียบคือกันหมอไฟกันนะ
อืม หมอไฟ หมอไฟก็จะไม่ได้หรอกเนาะ
มีแต่ตัวนี้ เป่ง
ให้เวลาไปบัดนี้ โอ้
ครับโอ้โห สูตรเด็ด ชั่วชั่วชั่วอืดอาจีดอืดอุ๊บปุ๊บ
เต็มถาดเลยพี่น้อง
ไปกระแพงไปไปร่อนผู้ลูก
ต้มปลาไหลกำลังมา
มันจะได้ซอสเด็ดอยู่บ่ครับ
โอ้
ลงไป
ตัวนั้นลงไปก่อน
โป่งเลยติให้มันสินอ้อมเลยมา
โป่งอ้อมเลย
มือ อ้วน คักเป็นอย่างเดียว
ตัวใหญ่ๆไปทั้งเทิง
อืม ลงไปเลย
เขา
เอามันเต็ม มันเต็มหม้อเอา น้ำลงไปบัดนี้แค่
อุ้ยเต็มหม้อก็ดีนะพี่น้อง
บางอย่างนี่
ผู้ถามก็เลยนะเรื่องมา
เว้าเว้าทายไปนำมานะว่าจังซี่ไดแต่บ่ทายก็สิตอบดีๆอยู่นะ
มาแต่ทางหลัง
กล้องอะนะ
สิไปทางหน้าพุ่นละติ
เออเข้ากล้องจังซี่ได้
พอแล้วกับแม่ทั้ง
สิได้เมียบ่น้อติสิได้กลับบ่น้อมื้อนี้ มาแต่ทางหลัง
บ่เนาะติ
เออ
บ่แค่บ่ทายก็สิตอบเป็นอยู่ว่ามาจากสกลน่ะนะเมื่อร้อยเอ็ดนี่ล่ะครับ เออ แต่ว่ามันมันสิชุดคำเว้ากันน่ะนะกับตอบว่ามาจากสกลแล้วร้อยโลเอ็ดแล้วกันเว้ยคำเว้าเลยบาด
เอามานี่เรียบร้อยแล้วมาบ่นี่ มาแต่ทางหลังก็มากินทางหน้าปิดละ
มันต้องมีลีลาได้ในการ
มาเด้อบ่นี่ มากินคั่วหนูแล้วกัน
ไฟ
ปลาไหล
ไฟมีตู้เอาแก๊สอยู่
ติ
เอาไปเติมอยู่
เราเหยียบทางไหน เอา
มาเขามานั่งมา
เอาเข้าบ่นี่
เขามากินเขาไหม
เอานั่ง
กินกันไปคุยกันไปเก็บข้าวตัว
เอานั่งกัน
ไปไปนั่ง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 
ข้าวเนี่ย
นั่ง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 
อะไรนั่น
นั่งเลยนั่งเลย
นั่งนั่งเลย
ครบเครื่องมื้อนี้
ผมก็กินเขา
น้องมา
เข้ามาเข้ามาบัดนี้
มาแบบทีมงานเขา
ลงตัวลงมา
งานเฮาบ่เป็นหยังบ่ยาก
ตามสบายที
เอ้ยตามสบาย
<laughs>
มื้อนี้บ้าปุ๋ยต้อนรับเสี่ยวเลยมื้อนี้
พอดี
ตามสบาย
ว่าอยากกินหนูกับหมานอยู่ดอกแต่จะตัวใหญ่ ว่าอยากปลาไหลแมวซินกับไปแท่งกับหมานอยู่ดอกได้ว่าเจ็ดแปดโลนี่ล่ะ
เบิ่ง
มันขายนาได้เนี่ย
เอามา
จอบเบิดขึ้นได้เนี่ยจอบถ้าไปซื้อ อันนี้ของแท้อยู่เนี่ย
ว่าอึ้งกับไปไต่อยู่ดอกเตี้ย
เซียวมาพี่น้องสีมา
อันไปเอามาจากไสนี่แม่นมันบ่มีหรอเด้ มันมันย้ำเกี่ยวเขาแล้วเด้
โอ้มันหายากได้ครับดานี่
เอากินเลยจ้ะเขากินเลยบัดนี้ เอาเลยเอาเลย
เอา ปั่นเขาคำยังไง
เอา นั่งคน
นั่งนั่งนั่ง
อ่ามาเด้อพี่น้องกินของกันบัดนี้
คั่วหนูครับทางตรงบ่ต้องอ้อมมานี่มานี่มายามไทยร้อยเอ็ด
สารคามจ้ะ
สารคาม
สารคามเนาะ
โอ้ยอุตส่าห์มาติดตัวเดียว
แน่นอน
ตัวขายนาซ้ำ
เป็นได รสชาติของเบาปุ๋ย
สุดยอดครับบ่เข้มบ่หวานบ่เผ็ด
แซ่บอย่างเดียว
แซ่บ
บ่แซ่บพ่อ บ่แซ่บครับ
บ่กินดิบด้วย
ไปกินดิบซ้ำ
คนนี่กินยังกับบ่ค่อยแซ่บหรอกแต่ว่าจอยกูมูแต่ว่ากินยังบ่ค่อยแซ่บจักแนว
เอา
เบิ่งนี่ครับ
โอ้
เบิ่งแน่
ลำคมลำ
เอ้ยพูด
นี่แหละครับรสชาติบ้านเฮา
เออ
อันอันนี้งูสิงติ
โอ้อันหน้าคอนด้าใหญ่ตัวนี้ พาไปหากระเบาปุ๋ยก็แม่น้องมันสินมาเพิ่นว่า
มาเด้อผู้ใดบ่ได้กินครับ
ทางทีมงานไอ้ท่องพันสังบุญเนาะเป็นได้เนาะทางบุญฝนตกบ่เนาะ
ถามข่าวถามข่าวเพิ่นดูทั้งนั้น
มาเด้อแม่ค้าพอขายทางทอมัดจังการค้าครับอันนี้ดาวทุกคู่ทุกคนละครับมา
เที่ยวแม่เที่ยวน้ำ
พอเที่ยวแม่เที่ยวน้ำ
พร้อมทีมงาน
ตาไอเสือมื้อนั้นล่ะพี่น้องไล่ไปบ่หมด มาพี่น้องมา
เสียบกันไปที เอาเดี๋ยวให้ทีมงานเป็นกินข้าวกินน้ำแซ่บๆเด้อพี่น้อง
อันต้องมันสั่งอันอาทิตย์มักยามก่อนเหรอเด้อ
อืม
อืม
มาก่อนเด้อไปเตี้ย
มาก่อนแล้ว
โอกาสหน้าเพิ่นก็สิมาอีกดอกเพิ่นว่า เอาทีมงาน
มาได้บ่ได้มาใกล้ได้บ่ติ
แต่แต่
มันหยังเที่ยวยังไง เอาของหวานให้เตี้ย ไปเบิ่งหยังเนาะเนี่ย เบิ่งหยังล่ะเบา
ของฝากกันทั้งไปให้เสี่ยว
ก็ไปเที่ยวกับทีมงานช่องวัดช่าง
ทั้งเสี่ยวข่อย
อันนี้ของอาทิตย์ครับ อันนี้อึ้ง ไอ้ ไอ้ตากับไอ้เสือ
น้ำกันเบิดนั่นละ
อันนี้ครับ ไก่ พร้อมทีมงานช่องมันช่างการค้าครับ อันนี้กะขาคอ ทีมงานทองมันไอ้ทองมันช่างครับสุขุสุขุสุขคนครับ อันนี้พักติ้ว
ครับ
อันนี้เอาใส่น้ำกัน
แมว
ใส่น้ำกัน
ใส่น้ำกันไป
อันอันนี้
ได้กิน
อันนี้เอาไปขึ้นเครื่องรถรถไป
แต่ว่า
อันนี้มันหยัง
แต่ว่าอันนี้อันนี้มันลวกได้ประตูใส่น้ำแข็งบ่ได้ดิ
ใส่รถ
ใส่ข้างนอกใส่ข้างนอก
ใส่ข้างนอก
เอาเตรียมไว้หาเสียบมัดบ่ล่ะ
มาส่ง
ขวดของฝากของตอนจ้ะ
ฝากตอนกันไปมาหาสู้กันพี่น้อง
แม่น
ลืมอะไรเด้อเพื่อนที่เด็ดเด้
ลืมดอก ลืมจังเลยหาบอก
เนี่ยแซ่บไหมติ
บ่รถตู้บ่ได้มัดดอกเพราะว่าอะไรอยู่ข้างใน
ยันเปียว
หลังใส่บ่ได้ดอก
อืม
ใส่ข้างหน้าเนี่ยบ่หน้าฝากระโปรงเลย
เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถกินข้าวปลาหน้าน้ำแล้วเขาของฝากของต้นสู้กัน
วางใส่แล้ว
บ่ได้พิษบ่ได้เด้
มันแคบ
เดี๋ยวมึงดู
เอาละ
มันขึ้นหลังคาบ่คือ
ที่เราไปบ่เนาะ
บอกแล้วอย่าซื้อรถแพงมา
ตั้งไงใส่บ่ได้
บ่เลย
อืมกินข้างที่บ่มันนั่งแท่นคู่รถ
ไปเที่ยวดิ
พยรุ่นพยรุ่นเนี่ยพยรุ่นเห็นนั่นอยู่ละเอียดนี่ล่ะพยรุ่นที่จอดเขาไปถาม
ซุ่มบันหน้าซุ่มบุญพี่น้อง
เราเราจำอ่อน
ขั้นที่สิบ
แอนไปบ่อยละเอียดไม่ตู้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปน้ำแม่
ไปแม่บ่ไปน้ำเพื่อนบ่
อันบ่มันพ่อละครับเด่นน่ะ
ญาติแม่มากินให้น้ำ
โอ้คือนางเทพเลยว่า นางเทพมาสู้คุณ
กินอิ่มแล้วไปสินอนแล้วบัดนี้เนาะบ่ได้วันนอนเจ้าแล้วบัดนี้ค่อย
รถตู้คันมันใหญ่มาสามคนเนาะ พอไปนอนก่อนยังมาได้บ่นี่
เจ้ากระตั้งดีพี่โอ้ยเนาะ
น้องคนนั้นไง
เกิดขึ้นรถก็เริ่มเกิดอีก
ตัวแก่รถตู้
แก่รถ
เออกูได้ละเกือบกู
เป็นตัวเมาแล้วตอนเกือบตะลัก
โอ้ ยโอ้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 ยกากเป็นยัง
โอเคเพื่อน
เอาครับ
เอากลับก่อน เอา
จังพอกัน
แพงแบ่งปันกันเป็นว่า
ส่งมันมา
เอาอยู่ดีไม่แห้งน้อง
นะครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
เจอวันทองเร็ว
เอาครับเอาเอาเดินทางปลอดภัยครับ
ๆไปลงไปเดินทางปลอดภัย
ครับสวัสดีครับเอาเดินทางปลอดภัย
ไปไปไปมา
ไปเลยเพื่อน
เอาลงนอกไปน้ำเจ็บตัวเลย
แม่น
ไม่ดอกรถจากของไม่ได้ครับแบบ
อืม ไปเดินทางปลอดภัยครับไปไป โอ้หนาเอ็นติดเพียงปันปลาตองเนาะรถคนก็ได้ เอาทีมงานเพื่อนเบ้าปุยกับกับบ้านกับซองว่ะพี่น้อง
เฮาเฮากะลาติบัด
อืมแม่น
เอาจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับที่ติดตามที่ชมครับอิสานบ้านดงน้อยครับมื้อนี้ครับโอ้ถือว่า
ดีใจเนาะ
ดีใจครับเพิ่นก็บ่ลืมเฮาเนาะพี่รุ่นเนาะ
แม่น
ทางพุ่นล่ะครับสกลนครทีมงานพีนิโคครับเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีมีความสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ